สวัสดีปีใหม่จากพวกเรา Threesis Thesis นะคะ
ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วปีเถาะนะคะ ก็ขอให้เป็นปีทองของทุกๆคนด้วยนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเพื่อนฝูงนะคะ มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ แล้วก็สุขกับการที่อยู่กับคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ อยู่กับคนที่เรารักและอยู่กับคนที่รักเรา หวังอะไรก็ขอให้ปังปังๆได้ทุกอย่างที่ปรารถนาเลยนะคะทุกคน
ค่ะ และพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่ Day one จนถึงวันนี้นะคะ ก็ติดตามกันต่อไปตลอดไปจนถึงปีหน้าและไปเรื่อยๆๆๆเลยนะคะ พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความปัง ความเจริญในปีหน้าค่ะ แล้วเจอกันตามเวลาเดิมเลยค่ะ ทุกวันศุกร์หกโมงเย็นนะคะ กับพวกเรา Threesis Thesis ค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราและพวกเราก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ
ไปแล้วนะคะ
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ
Bye.
บาย